คนที่ไม่ได้อยากร่ำรวยคือคนป่วยนะ อย่าไปอยู่กับเขาอย่าไปอยู่ใกล้เขาไอ้พวกนี้วิกลจริต ทำไมคนที่ไม่อยากรวยถึงวิกลจริต มัน ผมว่ามันเป็นอาการบ้าอย่างหนึ่งนะ ว่าท่านต้องต้องทำความเข้าใจว่าการอยากรวยนั้นไม่ได้ผิด เป็นเรื่องปกติและเป็นเรื่องที่น่ายินดี หนึ่ง ถ้าท่านรวย ท่านจะไม่เป็นภาระของสังคมแน่นอน ถูกไหม หนึ่ง ท่านยังไม่เป็นภาระของสังคมแล้วก็ไม่เป็นภาระของครอบครัวด้วย นี่คือคนดีคนหนึ่ง มันมีอะไรน่ายินดีกว่าคนที่ ไม่ได้เป็นภาระของผู้อื่นล่ะ คุณลองคิดดูนะ การที่คุณรวยหนึ่งคุณจ่ายภาษีเยอะ คุณได้ช่วยประเทศสองคุณเลี้ยงตัวเองได้ คุณไม่เป็นภาระของผู้อื่น ถูกไหม และตอนที่คุณรวยคุณก็ยังสามารถที่จะ ช่วย เหลือคนที่เขาลำบากช่วยเหลือคนที่รอบข้างได้ นะ ตัวเราไม่เป็นปัญหายังไม่พอ เรายังหยิบยื่นและสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วย นะ ความรวยมันหมายถึงเราเข้าถึง อาหารที่ดี สุขภาพที่ดี การเป็นอยู่ที่ดี มีรถขับที่ปลอดภัย มีบ้านหลังใหญ่ที่อบอุ่นอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา มันไม่ดียังไง ถ้าคุณไม่มีเงิน คุณก็จะไม่สามารถเข้าถึง ทรัพยากรเหล่านี้ได้ คุณจะได้กินอาหารที่มันไม่ดีต่อสุขภาพ คุณจะได้อยู่บ้านเล็กๆเหมือนรูหนู คุณภาพชีวิตต่ำ บรรยากาศแย่ รถก็ยี่ห้อกากๆชนมาครั้งหนึ่งก็บุบบี้ นะ นะไม่เซฟชีวิต นะ ถ้าคุณไม่มีเงินคุณก็จะไม่สามารถเข้าถึงคำว่าคุณภาพ ชีวิตที่ดีได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้น การที่เราอยากรวย เราแค่อยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่ใช่หรอกเหรอ ส่วนคนที่ไม่ได้อยากรวย ผมก็อยากรู้ว่าท่าน อยู่โลกนี้ไปเพื่ออะไร ท่านกินอะไรแต่ละวัน ท่านอยู่ยังไง ท่านได้ไปเที่ยวเติมติดใจบ้างไหม ท่านจะได้ออกไปเที่ยวโลกกว้างบ้างไหมหรือวันวันหนึ่งทำแต่งาน ใครเป็นคนบอกท่านว่าจะต้องทำงานเกษียณหกสิบ คุณเข้าใจไหมว่า มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติที่ท่านอยากรวย ที่ท่านต้องรวยด้วย เพราะว่าท่านจะได้ไม่เป็นภาระ ไม่ว่าจะเป็นของลูกหลานของเพื่อนของพ่อของแม่หรือของรัฐบาล แต่คนส่วนใหญ่ชอบทำตัวมันถูกกระทำ อยากให้ อ่อนแออยากให้คนนั้นคนนี้มาช่วย โอเคเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากจะ บอกเพื่อนๆแล้วก็อยากให้เพื่อนๆ ปรับเปลี่ยน mindset ซะ ถ้าจะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ จะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เพราะว่าอะไร นะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของท่าน นะมันเป็นสิทธิ์ของท่าน